เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่จับมับเฮ้ยได้ไหมโอ้โห เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ไซโลนะครับนี่ครับ ใครดูหน้ารถ สวัสดีครับเขมรพูดไทยวันนี้ไม่ได้มาไถนานะครับ พามาหาปลานะครับพี่น้อง ก็เมื่อวานก็ได้ปลาสลิดไปมีแต่ตัวเท่าฝ่ามือนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เขมรพูดไทยด้วยนะครับ นี่โอ้ย นี่เห็นแต่หลังมันนะนั่นน่ะ นี่นะนี่นะ นี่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  นี่น่ะจับวะนี่น่ะ
โอ้ตาย
ปลาอะไร จับอ่ะ
ชนเจ็บเจ็บเจ็บหลัง
ไหนมัน
ดู
มึงลงมามึงไม่สนอมหรอกไอ้นี่น่ะ
เด็กแต่ทุกหุย
นี่นี่นี่ นี่นี่
จับ
จับอ่ะ
จับอ่ะ จับเลยครับโดนมา
ได้ไหม นี่ ตัวแรกครับมาแล้วครับ
ปลาสอนครับปลาสอน เอาคนไหน โอ้สัตว์เก่งดีมากน่ารัก
ผมข้าว ปลาเทไปหน่อย
อะไร เตาอ่ะ
นี่ครับเต่าหนึ่งตัวครับนี่
นี่เอาหอยไปด้วย เอาไปปล่อยไปเตานะ ก็ใช้รถไถในการ หาปลานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยครับงานไม่ค่อยมี
โอ้ยไป
เฮ้ย จับ ได้ไหมเออได้ดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย ตัวที่สองมาแล้วครับ
ไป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  ไป
นี่เปิดถุงปุ๋ยมาหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็หลุดหมดเลยเองไม่มัดปากมัน เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่จับมับเฮ้ยได้ไหมโอ้โห เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ไซโลนะครับนี่ครับ
ปากกองก็วิ่งไปเลย
เองถือไว้ถือไว้ ชมกันแบบยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ รถไถสายหากินนะครับ อยู่นิ่งไม่ได้นี่เยอะครับพี่น้องครับ ได้ไหม
ว่าติดกลัว
นี่คุณมันอะ
ให้ไอ้จับไม่ได้
จับเลย
นี่จับมาทันเลย จะให้กูนั่น
ได้ไหมอ้วน
เห็นไหม
เอาไปไหนวะ
นุ้ย ไอ้จับพูดมาอย่างนี้เลย อย่า
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
เห็นด้วยอ่ะโอ้
อีเบ้ยอาหาบัน อาหายหมดแล้วอี อ้วนสบายมาดูอ่ะอ้วน ได้ไหม
ไร
นี่
นุ้ย
นู่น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 จับดู
นี่
หายหมดเลยงี้
โอ้
ทีมงานแบบ
งานแบบเปิ้ อ่ะอ้วนมันหลุดมาไหมใช่ยังไง
แบบตู้ไปแบบ
น่าวะ
ไปรถมา
เอาหาย
โอ้จับได้แล้วคุณคนไหม
เซมจะรถวีทำไมเซม วีทำไมวีทำไม ขาดปากครับพี่น้อง เอาไหมเอาไหมวีไหมวีไหม อีบถอยอีบถอย ถอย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  ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ นี่ โอ้จับ เฮ้ย ได้ไหม โอเค อีเปิดถุงให้มัน ไอ้อ้วนเร็วๆไอ้อิฟ จับอะ ได้ไหม เฮ้ย อิฟ อิฟเสร็จเอง
โอ้
อ้วนเองเรื่องมาช่วยจับมันสิ
ภาษาอะไร
มันจับไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปจับเอง นี่ อ้วน จับอะ ได้ไหม
ดีแค่นี้
นี่ เดี๋ยวนายจับเอง ได้ปะ อ้วนหา
เอ้ย รองเท้ารองเท้า
เอาจับปลามือเดียว เอาถุงมาใส่มา นี่
โอ้โห วิ่ง
อ่ะ มาชมผลงานวันนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ
นี่ครับ ได้หอยเชอรี่หนึ่งตัวครับนี่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เขมรพูดไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาให้